สวัสดีค่ะป้าดาขออวยพรให้แฟนคลับทุกท่าน จงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ตลอดปี 2568 และคนที่จะเดินทางออกต่างจังหวัด ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอให้รวยๆเฮงๆ และฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับไอซ์นะครับผมปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็ใครที่ไปเที่ยวปีใหม่นะครับขอให้ happy มีความสุขมากๆเลยนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับเจอกันครับปีใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนๆ ละครสั้นทุกคนเลย ขอให้ปี 68 นะคะ เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุขนะคะ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราทิ้งไว้ในปีเก่านะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันนะคะสำหรับใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เดินทางก็อย่าลืมนะคะ ติดตามละครสั้นของพวกเราได้ รับรองค่ะ จะมีแต่รอยยิ้มตลอดทั้งปีเลย Happy New Year นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ แอนขอให้ FC ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง เดินทางไปเที่ยวเนี่ยขอให้ปลอดภัยนะคะ สิ่งที่ไม่ดีในปีนี้ก็ขอให้ทิ้งไปนะคะ ปีหน้าขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ผมชาวีนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผม เงินทองก็ร่ำรวยไหลมาเทมานะครับ และสิ่งสำคัญก็คือหน้าหนาวแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นแฟนครับ แต่เป็นห่วงครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะนุชีหนังสั้นนะคะ เนื่องในวันใกล้ปีใหม่นี้นุชขอให้ FC ทุกคนที่ติดตามพวกเรานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็มีความสุขตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะทุกคน ปีใหม่ปีนี้แบมขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่องกองหนังของเราแล้วก็ support พวกเรามาเสมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2568 นะครับ เลิกดีอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอวยพรให้ลูกเพจทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาเลยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขจากเพจของเราด้วยนะครับ ขอให้เม้นต์มานะครับ อยากได้อะไรอยากแบบไหน เม้นต์มาครับ บอกเรามาครับ เราจะทำให้ความสุขของเรานั้นเป็นหนึ่งในนั้นของคุณด้วยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆสำหรับคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามทางเพจของเราด้วยนะคะ Happy New Year 2525 ค่ะ บ๊ายบาย